สวัสดีครับ วันนี้ M D Soft จะมาสอนการตั้งค่าลบข้อมูล SMS นะครับ เพื่อให้สามารถ validate ได้เร็วขึ้นนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ เราจะพาไปดูวิธีการตั้งค่าเพื่อลบข้อมูล SMS นะครับ ที่ล้มเหลวหรือว่าเกิดข้อผิดพลาดออกจากตัวระบบนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการง่ายๆที่ช่วยให้เราทำงานของระบบโดยรวม โดยเฉพาะกระบวนการ validate ข้อมูลทำได้เร็วขึ้นและไม่หน่วงนะครับ ระบบที่มีข้อมูลจำนวนมากนะครับ ถ้าไม่ได้รับการจัดการหรือการล้างข้อมูลที่ไม่จำเป็นออก จะส่งผลให้เกิดความช้าในการทำงานนะครับ เช่นการกดบันทึกหรือการแสดงผลรายการต่างๆก็อาจช้าไปด้วยนะครับ สมมุติว่าเราทำรายการคำสั่งซื้อนะครับแล้วก็จะทำการส่ง delivery ตรงนี้ไปให้ customer นะครับให้เรา validate ไปแล้วสถานะไปเป็น done นะครับ ระบบก็จะทำการส่งอีเมลไปอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำระบบ SMS ไว้นะครับ มันก็จะทำให้เกิด error ขึ้นมาเป็นแบบนี้เป็น SMS fail นะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้ดูประมาณ ห้า รายการนะครับแอดมินนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาลบได้ที่หน้า setting นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ technical ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ SMS นะครับ ก็จะมีข้อมูล SMS ของเรานะครับ ที่ขึ้นสถานะว่า error นะครับ การที่จะลบข้อมูล SMS ในสถานะ error ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกด action delete ได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะทำให้สถานะแจ้งเตือนไม่หายไปด้วยนะครับงั้นเราก็จะทำมาให้มันง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โดยการมากำหนดตัวคลื่นให้ตรวจจับให้ลบอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถทำได้โดยการเข้าไปที่ setting ได้เลย มาที่ technical นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปที่ตัว schedule action นะครับ อันนี้ก็สามารถเพิ่มใหม่ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนเพื่อนยังไม่มีนะครับ สามารถเพิ่มตรงนี้ได้เลยแต่ผมอันนี้ผมเพิ่มมาแล้วนะครับ ก็จะมีตัว test ตรงนี้ ก็จะใช้เป็น script นี้ในการรันนะครับ ก็สามารถตั้งชื่อได้ตามต้องการนะครับ ก็ใช้ชื่อที่สื่อความหมายได้ครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกโมเดลเป็นตัว Sales Order แล้วก็กำหนด User ที่ต้องการนะครับ ก็กำหนดให้รันทุกๆ หนึ่ง วัน สามารถกำหนดเวลาที่ได้ตามต้องการนะครับ นี่ผมก็จะลองกำหนดเป็น เวลา สามสิบห้า ครับ ก็สามารถใช้ตัว number of call นะครับ เป็นลบหนึ่งเพื่อให้สามารถรันได้ตลอดรันรันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใช้ script นี้ได้เลย ก็สามารถกด save ตรงนี้ แล้วก็รอสักครู่ครับเพื่อให้ถึงเวลาที่ script รันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีประโยชน์จากการทำงานของตัวนี้นะครับ ก็จะทำการลบตัว notification ตรงนี้ออกด้วย แล้วก็ลบ SMS ที่เราเปิดเมื่อกี้นี้ด้วยนะครับ คือจะลบข้อมูลในนี้ แล้วก็ทำการลบข้อมูลในนี้ด้วย ตอนนี้สามสิบห้านะครับ จะมาลองดูกันว่าจะลบจริงหรือไม่ ครับ เมื่อเราทำการ setup ตัวคืนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็สามารถกด run manually ได้เลยนะครับ เพื่อทดสอบลบนะครับ ก็สามารถกด run manual ไปได้เลย เราก็จะทำการ run ตัว Python code ที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็มาลองเช็คผลลัพธ์ดูว่า ข้อมูลที่ค้างไว้หายไปหรือยัง ก็เห็นว่า SMS ที่เรามีการส่งไว้จะหายไปแล้วนะครับ รวมถึงตัว notification แจ้งเตือน SMS ล้มเหลวก็จะหายไปด้วยนะครับ แล้วก็พอเราไม่มีข้อมูลตกค้างในระบบนะครับ ก็จะทำให้ระบบของเราทำงานได้อย่างราบรื่นมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็สามารถ validate ได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองครับ Schedule Action นี้ก็สามารถที่จะกำหนดให้รันได้ทุกๆวันนะครับ มันก็จะรันไปเรื่อยๆทุกๆวัน ตามที่เรา setup ไว้นะครับ ก็จะทำให้ไม่มีข้อมูลตกค้างในระบบนั่นเองครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ